5 4 3 2
แล้วสำหรับช่วงนี้นะคะของเราก็สนับสนุนโดยแฟชั่น Nature Clean and Care Black and Charm แขกรับเชิญเป็นยังไง
ค่ะถึงเวลาของแขกรับเชิญแล้วนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกว่าเขาลีลาเด็ดเป็นหนุ่มอารมณ์ขันมาก แล้วก็เสียงดีลีลาเนี่ยโอ้โหกางเกงฉีกตลอด
กางเกงฉีกยังดีดีกว่าอย่างอื่นฉีก
มีคนกางเกงแน่นกว่าผมอีกเหรอครับ
จะบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยเคยได้ดูนะเขาเป็นคนร้องเพลงดีมากนะแล้วที่สำคัญพวกเรามีหนาว
ทำไม
ครับทำไมครับ
เขาเป็นพิธีกรเก่งด้วย
ทำไมความสามารถเขาหลากหลายมากเลย
เจ๋ง
ร้องเพลงพิธีกรแล้วก็ตลกด้วย
เขาเล่นละครได้ไหมครับเขาเล่นละครได้ไหม
เล่นละครเอ๊ะเล่นละครยังไม่เห็นนะแต่เป็นพิธีกรเคยดูแล้ว
ไม่แต่
เล่นเนาะแบบ
เดี๋ยวต้องเคลียร์เขาหน่อยสายพิธีกรมันไม่ได้ง่ายๆนะ
แล้วพิธีกรสายตลกด้วย
เรา cancel เขาไหม
เฮ้ย
ไม่ได้แฟนคลับเขามาเยอะมาก
ไปเจอเขาเลยนะ
<laughs>